คิดมาก คิดเยอะ คิดจนเหนื่อย ควรแก้อย่างไรดี การคิดมาก คิดเยอะ เป็นผลเนื่องจากความวิตกกังวล ยิ่งใช้ในเวลาในการคิดมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องใช้พลังงานมากขึ้น ส่งผลให้รู้สึกเหนื่อย อ่อนเพลีย หมดพลัง นอนไม่หลับ กระบวนการคิดและการตัดสินใจผิดพลาด และส่งผลกระทบต่อการทำงาน และคนรอบข้างได้ เราจะสามารถควบคุมความคิดของเราได้อย่างไรได้บ้าง คนเราเนี่ยครับผม ในหนึ่งวันเราสามารถที่จะมีความคิดแวบเข้ามาในหัวของเราได้ถึง เจ็ดหมื่น ความคิด มันเยอะมาก และส่วนใหญ่จะเป็นความคิดในด้านลบ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเมื่อความคิดเข้ามาในด้าน เมื่อความคิดด้านลบเข้ามาในหัวเราเยอะๆ มันทำให้เราคิดมากกับหลายๆเรื่อง แล้วก็ความคิดด้านลบนี้จะมาจากพวกสื่อที่คุณเสพนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นละคร หนัง หรืออะไรหลายๆอย่างที่คุณดูและเป็นทางด้านลบ ข่าวฆาตกรรมหรืออะไรต่างๆ ถ้าคุณอยาก ถ้าคุณอยากเริ่มตัว อยากเริ่มต้นขั้นแรกในการที่จะไม่คิดมาก ก็ให้เปลี่ยนสื่อนะครับผม ให้ไปดูสื่ออะไรที่มันไม่ค่อยลบนะ ไม่มีลบเลย ให้ดูแต่สื่อบวกๆ ซึ่งเมื่อคุณดูอย่างนั้นแล้วความคิดของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนนะผม แต่เรามาดูดีกว่าผมว่าในเจ็ดวิธีนี้เราจะเลิก เราจะทำให้เราเป็นคนที่คิดให้พอดีแล้วก็ไม่คิดมากกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ได้อย่างไร อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งครับผม โยนความเป็น per perfectionist ทิ้งไปซะ ความเป็น perfectionist คืออุปสรรคชิ้นใหญ่ที่ทำให้เราต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ และไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้เมื่อเกิดความผิดพลาด ทำให้ต้องใช้ความคิดมากกว่าปกติเพื่อหาทางควบคุมทุกอย่าง ลองเปลี่ยนจากความต้องการความสมบูรณ์แบบเป็นความต้องการให้ทุกอย่างดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ จะทำให้เราหันมาโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ และลดความกดดันลงได้มาก ความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่ความผิดพลาดคือโอกาสการเรียนรู้ เพราะเราสามารถผิดพลาดได้ และเราก็สามารถแก้ไขความผิดพลาดได้เช่นกัน บางคนนะผมที่จะเป็น perfectionist อาจจะเกิดจากเมื่อ เมื่อก่อนนะผมเราผิดพลาดหลายๆอย่าง เราผิดพลาดเยอะจนเราคิดว่าการผิดพลาดเป็นอะไรที่ร้ายแรงครับผม เราจึงไม่กล้าที่จะผิดพลาด เราจึงคิดให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบทุกอย่าง จนเราผมคิดมากเกินไปแทนที่จะตัดสินใจครับผม ผมก็เชิงว่าจะเป็นอยู่นะ เพราะผมคิดเยอะมากกว่าจะหาว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เช่น อ่า การ รถนะครับผม การข้ามถนนถนน การมองลงมองรถเนี่ย คือผมต้องมองแบบมองดีมาก แล้วกว่าจะตัดสินใจก็คือเขาก็ถอยมาแล้ว มันเป็นอะไรที่เราคิดเยอะเกินไปครับผมจนเรา อ่า ตามในสิ่งที่อยู่กับปัจจุบันไม่ทัน เพราะฉะนั้นนะครับผม อ่า ทำให้ดีที่สุดในสถานการณ์ตอนนั้นที่เราสามารถทำได้ ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เพราะทุกอย่างไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ มาดูข้อที่สองครับ ปล่อยวางอดีต คนคิดมากส่วนใหญ่นะครับผม มักยึดติดกับอดีต โดยเฉพาะความต้องการกลับไปแก้ไขสถานการณ์หรือตัดสินใจบางอย่างในอดีต คิดวนซ้ำๆ ไม่ move on ไม่อยู่กับปัจจุบัน ในเมื่ออดีตเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราก็ควรปล่อยวาง เริ่มต้นด้วยการลองใจดีกับตัวเอง พัฒนาให้กลายเป็นเรื่องรักตัวเอง ให้สามารถอภัยตัวเองในอดีตและเริ่มต้นใหม่กับปัจจุบันได้ ความผิดพลาดในอดีต ผมเชื่อผมว่าหลายๆคนจะมีความผิดพลาดในอดีตที่เราอยากกลับไปแก้ไข แต่ว่าเราไม่สามารถแก้ไขสิ่งในอดีตได้ผม แต่เราสามารถย้อนเวลาได้ ให้เราคิดไปผมว่าอีกสิบปีครับผม เราจะผิดหวังกับอะไรในตัวเองในตอนนี้ และให้เราแก้ไขมันตั้งแต่ตอนนี้ หรือพยายามให้ตัวเราในอีกสิบปีข้างหน้าภูมิใจกับตัวเรา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดดีๆครับผมที่สามารถใช้ได้นะ แต่ข้อสองเขาบอกว่าให้ปล่อยวางอดีตนะผม อย่าไปยึดติดมากกับอดีต จงยึดติดอยู่กับแค่ปัจจุบันนะผม และมองอนาคตให้ไกลเสมอ มองปัญหาตามความเป็นจริง ข้อที่สามผมเขาบอกว่าความยากง่ายของวิธีแก้ปัญหาหรือการจัดการเหตุการณ์ยุ่งยากขึ้นอยู่กับวิธีมองปัญหาของแต่ละคน เมื่อมองปัญหาเล็กกว่าความเป็นจริง เราอาจต้องคิดแก้ปัญหาอยู่เรื่อยๆ แต่ทางตรงกันข้ามเมื่อมองปัญหาใหญ่กว่าความเป็นจริง เราอาจเปลืองแรงและเปลืองความคิดในการจัดในการจัดการเกินความจำเป็น ทางออกที่ดีที่สุดคือมองปัญหาตามความเป็นจริง ประเมินขนาดปัญหาเหตุการณ์ของความเป็นจริง จะทำให้เราคิดวางแผนแก้ปัญหาได้ตรงจุด สามารถจัดการปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาดูข้อที่สี่ครับผม เปลี่ยนวิธีเล่าเรื่องราวของตัวเอง การคิดมาก คิดเยอะ ส่วนหนึ่งเกิดจากการเล่าเรื่องราวของตัวเองเชิงลบ เช่น ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนคิดมาก คิดว่าตัวเองไม่สามารถตัดสินใจได้ คิดว่าตัวเองไม่สามารถรับผิดชอบได้ กระบวนการความคิดนี้จะสร้างปัญหามากกว่าแก้ปัญหา ทำให้ต้องคิดซ้ำๆ วนลูป เราต้องรู้ทันความคิด และพยายามหยุดความคิดเชิงลบเหล่านั้น เปลี่ยนเป็นการเล่าเรื่องตัวเองเชิงบวก เช่น เราสามารถควบคุมความคิดตัวเองได้ เรามีอำนาจในการตัดสินใจ การรับรู้เหล่านี้จะช่วยให้ไม่ติดกับความคิด และเป็นอิสระทางความคิด ความคิดของเรานะครับผมทุกคน ถ้าเกิดเราไม่สามารถควบคุมความคิดของเราเองได้ คุณจะถูกชักจูงด้วยคนอื่น เพราะฉะนั้นผมควบคุมความคิดของตัวเองให้ได้ ปลดปล่อยตัวเองจากจินตนาการ ข้อที่ห้าครับผม การอยู่ในจินตนาการมากเกินไป ก็เหมือนการล่องลอยอยู่ในอากาศที่ไม่มีขอบเขต สามารถคิดจินตนาการได้โดยที่ไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งติดอยู่ในจินตนาการกับความคิดมากเท่าไหร่ ยิ่งห้ามความคิดได้ยากขึ้น หากจะปลดปล่อยตัวเองจากจินตนาการสู่โลกความเป็นจริง ควรเริ่มต้นด้วยการลงมือทำสิ่งเล็กๆน้อยๆที่สามารถทำได้หรือทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อลดเวลาในการจินตนาการ ความคิดและกลับมาอยู่ในโลกความเป็นจริง ข้อนี้ก็เหมือนกับเวลาเราอยู่ในห้องมืดๆนะผม หัวเรานี่จะฟุ้งซ่านคิดไปทั่วว่าจะมีนู่นมีนี่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ แต่สุดท้ายผมในห้องนั้นมันก็มีแค่คุณกับความคิดของคุณที่ฟุ้งกระจายอยู่เต็มห้อง ข้อที่หกนะครับผม ระบายความคิดในหัวออกมาซะบ้าง หากความคิดเยอะเกินไปไม่สามารถจัดการให้เป็นระบบได้ ลองหาวิธีปล่อยความคิดออกมาซะหน่อย อาจจะใช้วิธีพูดในสิ่งที่คิด หรือเขียนสิ่งที่คิดลงในกระดาษ เราอาจจะเข้าใจความคิดเรามากขึ้น และหาทางจัดการการแก้ปัญหาได้ เขาบอกว่าการแก้ปัญหาผมหรือการจดจำอะไรนี่จะเกี่ยวกับการจดนะครับผม หากเราคิดอะไรมากๆ ให้ลองจดดูครับผม จดแล้วก็มองว่าปัญหานั้นมันใหญ่ไหม ถ้ามันไม่มีอะไรครับผม ปัญหาที่เราคิดส่วนใหญ่นะผมจะเป็นปัญหาที่เราอาจจะแก้ไปแล้ว หรือยังไม่ได้แก้ แต่เป็นปัญหาที่มันผ่านไปแล้ว แต่เรายังคิดอยู่ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกิดอย่างนี้ให้อาจจะเขียนมันแล้วก็เผาผม เผากระดาษที่เราเขียนปัญหานั้นลงไป แล้ว แล้วก็มันก็จะหายตามที่เราเผาไปเลยครับผม ถ้าคิดอีกก็เขียนอีกแล้วก็เผาอีก มันเราไม่สามารถที่จะควบคุมสมองเราได้ขนาดนั้นผม สมองมันอยากจะคิดอะไรมันก็จะคิดออกมา เรามีหน้าที่แค่จัดการกับความคิดที่สมองเราจะฟุ้งขึ้นมาครับผม มาดูข้อสุดท้ายครับผม ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ยิ่งปล่อยให้ความคิดกัดกินเราไปเรื่อยๆ จะยิ่งสูญเสียความเป็นตัวเอง หากการจัดการความคิดด้วยวิธีต่างๆ ด้วยตัวเองและยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือยังส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอยู่ อาจต้องขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด หรือปรึกษาจิตแพทย์เพื่อหาทางช่วยเหลือ ให้สามารถจัดการความคิดของตัวเองได้ หากเริ่มคิดเยอะคิดมาก อย่าปล่อยให้ความคิดของเราย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ลองฝึกควบคุมความคิดตามวิธีข้างต้น หรือค้นหาวิธีการควบคุมความคิดของตัวเอง เมื่อเราควบคุมความคิดของตัวเองได้ เราก็สามารถจะทำทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการ นี่แหละผมทำไมเราถึงต้องหาเพื่อนดีๆสักคนนะครับ เราไม่สามารถจะบางทีนะผมเราไม่สามารถจะควบคุมความคิดได้โดยที่อยู่กันแค่ตัวเราเองครับผม การมีคนคอยช่วยครับผม เป็นคนที่เราไว้ใจแล้วก็จริงใจที่สุด ก็จะดีกับเราครับผม ที่ดีครับผม การหาเพื่อนที่ดี ไม่ใช่การมีเพื่อนเยอะครับผม แต่การหาเพื่อนที่ดี คือการเจอเพื่อนเพียงหนึ่งคน และคนคนนั้นพร้อมจะก้าวไปกับคุณเสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ผมบุ๊ก